ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับจากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับรถใช้แล้วคุณภาพดีนะครับรถสวยไมล์น้อยนะครับครับวันนี้ได้ขออนุญาตรีวิวเป็นตัว Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า V นะครับรถสภาพสวยมากเลยครับคันนี้เป็นรถสีดำนะครับรถ ปีนะครับเป็นปี สองพันสิบห้า ครับ อ่าเลขไมล์อยู่ประมาณแสนนิดๆนะครับสภาพโดยรวมสวยมากเลยภายในหุ้มเบาะหนังนะครับลูกค้าครับอ่าราคาพิเศษเลยครับตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับลูกค้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอ่าสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับลูกค้ารายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถออกรถ Honda Jazz คันนี้ได้เลยนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบๆคันนะครับตัวนี้มีอะไรที่โดดเด่นและน่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูรถกันเลยครับ ครับเดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับ เป็นรถสีดำนะครับผ่านการขัดเคลือบสีเรียบร้อยครับ ผ่านการตรวจเช็คสองร้อยสิบรายการสภาพโดยรวมสวยมากเลยตัวนี้นะครับ อ่าดูไฟนะครับไฟยังใหม่อยู่เลยนะครับลูกค้าครับกระจังหน้า ไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะครับตัวนี้ อ่ะครับมาดูยางนะครับยางปี สองพันสิบเก้า นะครับยางยังใหม่อยู่เลยครับใช้งานได้อีกนานครับตัวนี้ สภาพโดยรวมสวยนะครับลูกค้า ครับรุ่นนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับเป็น เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับครับ สภาพสวยเลยครับ อ่าครับมาดูภายในนะครับ อ่าเบาะแถวกลางนะครับสามารถพับได้นะครับพับได้สองข้างเลยครับ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับสภาพสวยเลย อ่ามาดูภายในด้านหน้านะครับ สภาพสวยครับเบาะไม่มีขาดนะครับ ออปชั่นครบเลยครับคันนี้ครับ อ่ามาพร้อม push start แล้วนะครับตัวนี้ครับ ปุ่มทุกปุ่มนะครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับเย็นเลยนะครับตัวนี้ครับ สภาพคอนโซลสวยลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ครับเล็กพาดูรถรอบๆคันแล้วนะครับครับหากลูกค้าท่านไหนหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเลยเข้ามาชมรถก่อนได้เดี๋ยวเล็กพาลองขับนะครับตัวนี้เราตรวจเช็คระบบเครื่องระบบเกียร์อ่าระบบอากาศความเย็นนะครับให้ลูกค้าเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยซื้อซื้อรถกับทางเรานะครับสบายใจได้ครับเราคัดรถให้ลูกค้าก่อนแล้วด้วยนะครับครับถ้ายังไงนะครับอ่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอ่าเล็กอ่าโชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการสามสิบนะครับเปิดทุกวันเลยเปิดทำการทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เปิด แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มเสาร์อาทิตย์นะครับเปิด แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรเล็กนะครับจะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปดนะครับโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับครับยังไงเดี๋ยวเล็กขอรีวิวตัว Honda Jazz แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ